พวกเราพูดถึงประชาธิปไตย นะครับ เป็นวิธีการเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตย ความจำเป็นเนี่ยในการมีรัฐธรรมนูญคือ เรา ในสังคมเนี่ยทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเหตุผลประการหนึ่งของการมีรัฐธรรมนูญคือ ในเรื่องของการจำกัดการใช้อำนาจนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในระบบประชาธิปไตยเนี่ย เราต้องเขียนไปให้ชัดเจนว่าการจำกัดการใช้อำนาจเนี่ยควรเป็นยังไง ที่พูดอย่างนี้เพราะว่า สังคมสมัยใหม่รัฐสมัยใหม่เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้นักศึกษามองเนี่ยไม่เหมือนกับในอดีตใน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 สมัยโบราณหรือสมัยกลาง รัฐสมัยใหม่เนี่ยมีพลังมาก แล้วมีลักษณะของการผูกขาดการบังคับการบีบบังคับ มากขึ้นกว่าในอดีต นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจึงมองว่า เมื่อมีอำนาจมากขึ้นเนี่ย ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้ารัฐธรรมนูญที่เอาไปใช้เนี่ยนะครับ ตกอยู่ในมือของผู้นำที่ไม่ดีผู้ปกครองที่ไม่ดี ที่ใช้อำนาจนี้ในทางที่ผิด จะเกิดอะไรขึ้นล่ะนี่เป็นคำถามสำคัญ นะครับในระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นในการจำกัดการใช้อำนาจเนี่ยนะครับจึงเป็นส่วนสำคัญ แม้ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย จะเขียนขึ้นมาสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเราเพื่อความสงบเรียบร้อยเพื่อความเป็นอยู่ของพวกเรา นะครับ แต่ ในประสบการณ์ต่างๆที่เกิดมาอำนาจรัฐ ในสังคม หรือในรัฐหลายๆรัฐเนี่ยแสดงให้เห็นว่า รัฐส่วนใหญ่เนี่ย ที่มีอำนาจมากๆเนี่ย มีแนวโน้มที่จะ ไม่ได้มองเห็นถึงผลประโยชน์ของบุคคล อย่างน้อยก็ ในบางกลุ่มบาง คนเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้รับประโยชน์ อย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าในแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็มีชนกลุ่มน้อย นะครับอยู่นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราต้องหาวิธีเนี่ยมองว่าทำให้แนวโน้มของรัฐที่นำรัฐธรรมนูญมาใช้ตรงนี้ ทำยังไงให้เขาไปใช้แล้วเนี่ยใช้อำนาจไปในทางที่ดีมีการตรวจสอบได้ และเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญให้ กฎสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สังคมต้องการ นะครับ นะครับ ดังนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้รัฐเปลี่ยนมามีการกดขี่ได้ คือ จะต้องมีรัฐธรรมนูญที่เขียนมาเพื่อ เห็นถึงวิธีการ ที่จะทำให้เกิดสันติ ชัดเจน เพื่อเห็นเป็นประชาธิปไตยเพื่อนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นะครับนะครับ นะครับ นะครับทีนี้มีคำถามตามมา ว่าแล้วรัฐธรรมนูญของปรัชญาทางการเมืองในสังคมเสรีนิยมแบบประชาธิปไตยของเราคืออะไรล่ะ นะครับ รัฐ เพราะฉะนั้น ในรัฐธรรมนูญของปรัชญาทางการเมืองเนี่ยในสังคมเสรีนิยมประชาธิปไตยของเราคืออะไรนะครับอาจารย์จะนำแนวคิดต่อไปนี้มาพิจารณาให้นักศึกษาได้เห็น ภาพนะครับของ รัฐธรรมนูญของปรัชญาการเมือง ในสังคมเสรี นิยมแบบประชาธิปไตย ซึ่งในการนำมาพิจารณาเนี่ยแนวคิดเนี่ยเหล่านี้เนี่ยมีหลักๆสามแนวคิดด้วยกัน เพราะว่าอาจารย์มองว่ามันเป็นการยากที่จะอธิบายปรัชญาแนวคิดพวกนี้เนี่ยเพียงด้วยความหมายแค่คำคำเดียว นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นที่จะต้องเอานำแนวคิดพวกนี้มาพิจารณานะครับโดยเฉพาะหลักๆสามแนวคิดนะครับหนึ่ง ความเสมอภาคทางโลก ความเสมอภาคทางโลกหรือทางสังคมทางอะไรต่างๆนี้นะครับ คืออาจารย์ในความเสมอภาคเนี่ยเราจะต้องพูดถึงการเปิดโอกาส เพราะฉะนั้นเราควรมองไปที่การเปิดโอกาสให้ชุมชนสังคม ที่เขามีค่านิยมที่มีความต้องการมีความอ่อนไหวต่อความต้องการเนี่ยของพวกนี้ เราจะเปิดโอกาสได้อย่างไร ในการเขียนรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสเนี่ยนะครับ ใน ทำยังไงเนี่ย ในการที่จะให้เขามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างเอกลักษณ์ประจำชาติร่วมกัน นะไอ้เขาเข้ามามีความเสมอภาคในการเข้ามาร่วมตรงนี้นะครับ ทีนี้มาแนวคิดข้อที่สองที่อาจารย์นำมาพิจารณา นะครับก็คือเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับ เสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ถ้านักศึกษาได้ศึกษาแนวคิดของนักปรัชญาทางการเมืองเนี่ยนะครับในระบบต่างๆเนี่ยระบบประชาธิปไตยโดยเฉพาะประชาธิปไตยเนี่ยจะเห็นว่าเป็นความสำคัญประเด็นแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นในการ ทำ เขียนร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นระบบประชาธิปไตยหรือแบบเสรีเนี่ย คำว่าเสรีภาพจึง เป็นคำสำคัญประเด็นแรกๆเลย นะครับ ก็คือทำยังไงเนี่ยให้มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างเสรีภาพส่วนบุคคลเกิดขึ้นได้ นะครับเพราะเสรีภาพส่วนบุคคลพวกนี้ในความคิดพวกนี้นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นความมุ่งมั่นในการทำให้เกิดเสรีภาพเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์หรือเกิดขึ้นแบบ มาเลยอย่างเงี้ยเป็นอัศจรรย์อย่างเงี้ยมันแต่มันเกิดขึ้นจากอะไร จากการกลั่นกรองจากการพิจารณาอย่างรอบคอบของนักปรัชญามันเป็นผลผลิตของกิจกรรมทางปัญญาของนักปรัชญาตั้งแต่อดีตมา โดยเฉพาะนักปรัชญาทางการเมืองมาตลอดนะครับ นี่คือเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับในการนำมาพิจารณานะครับ แนวคิดที่สามนะครับ แนวคิดที่สามก็คือความยุติธรรมทางสังคม นะครับ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เราจะบอกว่ารัฐธรรมนูญเป็นแบบเสรีเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเสรีนิยม ในความหมายของนักปรัชญาการเมืองตะวันตกในอดีต เท่านั้นนะครับ ถ้านักศึกษา ศึกเคยศึกษาเรื่องทฤษฎีการเมืองนะครับหรือไปศึกษาดูเราจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวคิดเสรีนิยม แนวคิดเสรีนิยมในสมัยโบราณเนี่ยมักให้สิทธิ์ แก่บุคคลมากกว่า การเรียกร้องความยุติธรรมทางสังคมและคุณค่าของชุมชนสังคมนะครับเพราะฉะนั้น ในความเป็นเสรีนิยมของรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงกับความยุติธรรมทางสังคมเสมอ เพราะฉะนั้นแนวคิดความยุติธรรมทางสังคมเนี่ยจึงมีความจำเป็น ในการที่จะนำมาพิจารณาในการ มองถึงรัฐธรรมนูญของปรัชญาทางการเมืองในระบบเสรีนิยม นะครับ เพราะรัฐธรรมนูญ บางแห่งเนี่ย นะครับ บางที่เนี่ย เขาอาจจะเชื่อว่า เพียงการให้สิทธิ์ ในเรื่องของความเสมอภาคเนี่ยนะครับความเสมอภาคเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะเอาชนะ ความอยุติธรรม เพราะความอยุติธรรมเนี่ยนำมาซึ่งความเดือดร้อนให้เกิดขึ้น ในสังคม ก็มองว่าความเสมอภาค เสรีภาพ พวกนี้ ไม่เพียงพอที่จะเอาชนะความยุติธรรม นะครับ นะครับ อย่างเช่นว่า เมื่อ เขาให้ความเสมอภาคในการไปลงคะแนนเสียงเนี่ย นะครับ เรามีความเสมอภาคตรงนี้เนี่ยแล้วเราเมื่อเราไปลงคะแนนเสียงแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ามันมีความยุติธรรมทางสังคมล่ะ เพราะว่าในการลงคะแนนเสียงเนี่ย ถ้าให้มีความยุติธรรมทางสังคมเนี่ย เมื่อลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแล้วเนี่ย เขาจะ เกิดประโยชน์ ต่อพวกเขาในเรื่องต่างๆทำมาเพราะฉะนั้นในรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำยังไงให้มีมาตรการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาผลประโยชน์ของประชาชนของสังคมหลังจากที่มีการไปลงคะแนนเสียงเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมีความเสมอภาคไปลงคะแนนเสียงอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับควรให้ความพิเศษต่อมาตรการเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มต่างๆควรมีการสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการเขียนรัฐธรรมนูญ นี่คือแนวคิดโดยทั่วไปเลยโดยสากลเลย เพื่อเคารพในความหลากหลายและสิทธิของ ทั้งชนกลุ่มน้อยและผู้ด้อยโอกาส นั่นคือ รัฐธรรมนูญควรสนับสนุนให้มีความเท่าเทียมกันมีเสรีภาพมีความยุติธรรมทางสังคมนั่นเองนะครับ แต่ ในทางกลับกัน มันมีปัญหาอีก มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะบางรัฐบางประเทศบางแห่งบางสังคมเนี่ยจะเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็น ลักษณะมีความอย่างนี้ มีความเสมอภาคมีเสรีภาพความยุติธรรมทางสังคมได้มันจะมีปัจจัยบางอย่างก็คือเรื่องความสัมพันธ์กันในสังคม เนื่องจากชุมชนหรือสังคมบางแห่งเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันหรือมีความเท่าเทียมกันเสมอไป เพราะอะไรเพราะบางสังคมบางแห่งบางรัฐเนี่ย มีความสัมพันธ์แบบ ชนชั้น มีความสัมพันธ์แบบชนชั้นอาจจะมีชนชั้นวรรณะมีลำดับชั้นซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง โดยพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ลักษณะนี้เราจะทำให้มีความเสมอภาคเนี่ยบางครั้งในชนชั้นเขาก็ไม่มีความเสมอภาคนี่คือปัญหาสำคัญ นะครับอีกอย่างหนึ่ง พวกเขา เมื่อ ไม่มีลักษณะของความเท่าเทียมกันในเรื่องของชนชั้นแล้วเนี่ย เขาจึงมีลักษณะในบางสังคมเนี่ย จึงมีลักษณะที่มีแนวโน้มที่จะ ในชนชั้นแต่ละชนชั้นเนี่ยกลายเป็นคู่แข่งกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจึงมีความท้าทายอย่างมากสำหรับ ในการเขียนรัฐธรรมนูญให้เป็นปรัชญาทางการเมืองที่เราต้องการความเสมอภาคเสรีภาพและความยุติธรรมทางสังคม เพราะว่าทำอย่างไรเนี่ยให้สังคมนั้นเนี่ยที่เขามีลักษณะความแตกต่างทางชนชั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีความเสมอภาคกันแล้วเนี่ย ไอ้สังคมตรงนั้นเนี่ยเปิดเสรีมีแนวทางและส่งเสริมความรู้สึกให้เขาเกิดมีความเคารพที่เท่าเทียมกัน ภายใต้เงื่อนไขที่มีอยู่คือเรื่องของชนชั้นทำยังไงล่ะนี่คือสิ่งที่ท้าทายสำหรับการเขียนหรือร่างรัฐธรรมนูญ นะครับเพราะฉะนั้นในบทสรุปที่ดีที่สุดเนี่ยของแนวคิดนี้เนี่ยในเรื่องของการทำปรัชญาการเขียนปรัชญาให้เป็นปรัชญาของรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับเราต้องมองว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ในตัวของรัฐธรรมนูญเองเนี่ย ไม่ได้ถูกให้เขียนแล้วเนี่ย เป็นการมอบให้ใครหรืออ้างสิทธิ์ ในการร่างรัฐธรรมนูญให้ใคร หรือการจัดทำเนี่ยเป็นของคนใดคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะทำ เป็นของในการเขียนการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำโดยคนอีกชนชั้นหนึ่งหรือคนมีอำนาจคนใหญ่คนโตแล้วนำมาใช้โดย ประชาชนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้มีปัญหา ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกสังคม ที่ อยู่เนี่ยมีชนชั้นต่างๆมี กลุ่มต่างๆเนี่ยเป็นผู้กำหนด ชะตากรรมของตนเอง และ มีประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือที่ จะทำให้เขาสามารถสร้าง อนาคตของเขาได้ นะครับตรงนั้นแหละนะครับ มันจึงมีความสำคัญนะครับเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ย รัฐธรรมนูญที่เขียนออกมาเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตีความ นะครับ บางทีรัฐเนี่ยมันมีความแตกต่างในเรื่องของความคิดเห็นในการตีความไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ ที่ที่ เป็นสถาบันต่างๆไม่ว่าเป็นศาล หรือว่ารัฐบาลเนี่ย บางทีมันก็มีปัญหาในการตีความนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อมันมีปัญหาหรือข้อบกพร่องต่างๆเนี่ย เราจะพบว่า ความแตกต่างเหล่านี้ มันอยู่ที่แนวคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เราจะทำยังไงในการแก้ปัญหา หรือถามไปที่นักนักการเมืองหรือประชาชนทั่วไป นะครับ ในขณะที่ การที่จะมีรัฐธรรมนูญเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเพื่อเป็นเครื่องมือให้พวกเราทุกคนในสังคมเนี่ยประสบ ประสบความสำเร็จด้วยกัน เพราะในการเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นลักษณะปรัชญาทางการเมืองเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่บนพื้นฐานของหลักการแห่งความเสมอภาคเสรีภาพ และภราดรภาพ รวมไปถึงความยุติธรรมทางสังคม แนวคิดเหล่านี้แหละนะครับคือ ปรัชญาของรัฐธรรมนูญนะครับ